ไซส์เล็กไซส์น้อยเก็บหมดครับกบติดปีกปลาช่อนกินแล้วบินทุกตัว สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มาอยู่ผมเจมส์บินจากค่าย AjFrog อีกเช่นเคยมา ตกปลาข้างทางอีกแล้วนะครับวันนี้พาตากล้องมา นี่สระผมนะครับก็เลยมาตกข้างทางกันหน่อยวันนี้เช้าเลย7 โมงหนาวมาก ขับมอเตอร์ไซค์มาหนาวมากเดี๋ยวลองเลาะข้างทางเหมือนเดิมน่าจะมีตัวนะ มีตัวขยับครับ แต่หมายลกอะ โอ้ยกัด ก็วัดสิครับ บอกแล้วน่าจะมีตัว ไม้แรกก็โดนเลยไม้แรกไม้สองแล้ว กบติดปีกของเรา 2.5 เซน กบติดปีกปลาช่อนกินแล้วบินได้ ไม้นี้โดนแน่นอน เช้าๆแบบนี้ ทำไมหลุดวะ หน้าท่อไม่น่าพลาดเลย โอ้ย โดน เอาหลุด ไม่เป็นไรยังไม่เก็บนะ หลุดบนฝั่งนั่นแหละ มีแต่ตัวน้อยๆวะ ขึ้นฝั่งแล้วนะ2 ตัวนะเดี๋ยวผมไปเก็บนะ คือถ้าเข้าไปหมายมันแตก นี่ ติดสักที แอ่งเดียว3ตัว เอ้า บ้าเอ้ยหลุดในป่าหมดเลยอยู่บนฝั่งนั้นเลยเนี่ย ต้องคุยละ ตัว ตกในป่าหมดเลยแต่ป่าลึกเกินไม่หาแล้วท่านผู้ชม มันน่าจะดิ้นลงเองอ่ะใช้ฝั่งนู้นดีกว่า ไม่โดนเหรอเนี่ย ใหญ่ด้วยตัวนี้เปลี่ยนสีดีกว่าเอาใหม่เอาใหม่ท่านผู้ชมเดี๋ยวตัวข้างหน้านี่ก่อนดีกว่า ตัวที่กัดไม่โดนนี่แหละ ตางบอดไงวะ โอ้ใหญ่ โดนสักทีค่ะ ต้องส่งสาย นึกว่าจะใหญ่ นี่ครับ สุดซอยไปเลย ตายแล้วเนี่ย ผมตื้ออยู่นานมากนะครับป่ามันรกนะครับค่อยๆเคาะค่อยๆเคาะมันดันน้ำมาหลายทีไม่กัดสักที ฝากไว้ด้วย กบติดปีกปลาช่อนกินแล้วบินได้ เรียบร้อย เอ้าหลุด กบติดปีกครับเดี๋ยวค่อยลงไปเอา เรียบร้อย โอ้ขี้เกียจลงแมวเลย จับทันนะแต่ไม่เอาตัวเล็กเกิน ก็กัดโดนนะ โดน ปากจะขาดก่อนไหมเนี่ย กบติดปีกสีดำเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ตีไปหน้าท่อเลย เรียบร้อยใช้ขีด เก็บหมด 2.5 เซนสุดยอดครับกบติดปีกปลาช่อนกินแล้วบินโยด ต้องส่ง ไซส์เล็กไซส์น้อยเก็บหมดครับ กบติดปีกปลาช่อนกินแล้วบินทุกตัว ลงปลาช่อนชัด จอดผิดที่ นี่ พลาดเลย โคตรเยอะเลยตรงนี้นะผู้ชม กบติดปีกปลาช่อนกินบินทุกตัว แต่น้ำมันตื้นมาก ประเด็นคือรกด้วยไม่มีที่ให้เหยื่อทำงานเลย จอดผิดที่ไปเลย ถ้าจอดตรงนี้ก็ได้ตัวแล้วเนี่ย พากูมาเกาะอะไรเนี่ยไอ้ห่าเอ้ย ไปท่านผู้ชมหมดเวลาแล้วคลิปนี้ เดี๋ยวต้องไปรับคุณนายเสริมสวยเสร็จอีกไปแล้ว หมายใกล้ๆหน้าร้านเสริมสวยแหละผมวนอยู่แถวนี้โอ้มาแล้วคุณนาย โอ้ผม สวยสวยเก๋ชมเอ่ยชมงามละงามเธอเด้อตะลึง มาทำสวยแล้วก็ต้องมีประโยชน์ เป็นตากล้องนะเจมมันต้องทำได้ทุกอย่างนะครับ คุณจะปล่อยกบติดปีกของเราขาดไม่ได้ เพราะมันกัดโคตรดี ถ้าหลุดรอดไปนะ ตอนนี้อาจจะสูญพันธุ์ได้ขึ้นมาครับ อะหยัง
มารับหน่อยดิ
อะไรวะ รู้จักทำงานทำการ ปิดช่องนี้ ฝากติดตามกบติดปีกพูดดิ
ฝากติดตามกบติดปีก
ปลาช่อนกินแล้วบินได้ไปด้วย
ปลาช่อนกินแล้วบินได้
2.5 เซน ขนาดขาดนี่บึ้งไปเสริมสวยมายังยอมไปลงยังยอมลงไปเก็บให้ไง สุดเกินบ๊ายบายฝากกด subscribe และแชร์ดิ
ฝากกด subscribe ไลค์แชร์
กล้อง
AJ Fox TV.
มองกล้องดิมองกล้องดิ โอ้ไปลากันไปเท่านี้ครับ อ่ะถึงบ้านแล้วมาดูผลงานกัน นี่ 1 2 3 4 5โอเค5 แต้มนะครับกับหมายข้างทางระหว่างรอตะกล้องไปเสริมสวยนะครับเอาเท่านี้แหละนะครับเดี๋ยวรีบไปงานต่อฝากกด subscribe ไลค์แชร์และติดตามกบติดปีกของเราด้วยงานระดับเทพเล็กจิ้วแค่คอนิ้วก้อยไปแล้วสวัสดีครับ